มานาย นาย
อะไรอีก
คุณมานาย
คุณพนาย
ออรัน
คุณพนาย
ออรัน
คุณพนาย
คุณมานาย
อยู่ไหนวะคุณพนาย
ไปไหน
ไหนวะ
มานี่
อะไร
คุณมานาย
คุณพนายคุณพนายไปเถอะ
ไปเถอะ
ไปไหน
ไปรีบไปรีบไป
ไปเถอะคุณพนาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปไหน
ไปเถอะ คุณพนาย
ไปคุณนายแก้วตาโบ
แรงเยอะมากเลย ข้อมือฉันจะหลุด
ไปเถอะคุณพนาย
แก้วตาโบแห่แห่อย่างนี้เลย
โบอะไร
ผีผี ผีผี
นั่นเหรอ
ผีอะไร
เนี่ยครับที่
นู่นอ่ะ
เฮ้ย
ผีอะไร
เออผีชิงช้าสวรรค์คุณนาย
ไปดูสิผีอะไร
นู่นน่ะ
ใช่ผี
โอ้ย มัน
คุณพนาย
ฮะ
ผีในกรอบรูปอะ
ฮะ ขอบลูกที่ไหน
อะไรกันเขาไม่กรอบรูปอะ
บ้าก็สนามฟุตบอลเก่า
เหรอจริงๆคุณพนายผมเจอสองคน
ผีที่ไหนไปดูสิ
คุณ
ไปเถอะ
นั่นน่ะ
พนายไม่ต้องจับนี่
คุณนาย
ไปดูสิ
ก็เห็นแล้วเนี่ย
ตะกี้ นี้เลยอ่ะ
ไหนโบไหนโบ
เนี่ย
โบอะไร
นี่นะคุณพนายคุณพนายนี่หน้ามันใหญ่อย่างนี้นะ
ผี ใช่
คุณพนายหน้าใหญ่อย่างนี้นะฟันอย่างกับม้านะแล้วต
ใช่
ากลวงแล้วก็ลิ้นห้อยลิ้นมันสายได้
ใช่ ใช่คุณนาย
ไหน
เนี่ย
ที่มันคันตีนเหมือนตีนกบเลยคุณนาย
แล้ว ก็มัน
ดูสิเนี่ยดู
ฮะ
ใส่ชุดยาไปกระโหลกแล้วมันอย่างเงี้ย
ฉันบอกให้แกดูเนี่ยดูเนี่ย
ก็เห็นแล้วอ่ะเห็นแล้วอ่ะคุณพนาย
แล้วมันผีที่ไหนแล้วเนี่ยฮะ
ผีจริงๆคุณพนายไปเถอะ
นี่ที่นี่แหละคุณนายที่นี่แหละ
แกสองคนนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ
กูว่าคุณพนายเลือนแล้วว่ะ
อ้าว นั่นน่ะดิ
ซ้อมมา7 วันโดนจนเลือนแล้วว่ะ โดนจนสมองฝ่อแล้วว่ะ
ไปเถอะคุณนายรีบไปรีบไปเถอะ
รีบเถอะ
เอายังเอาอีกเอาไง
เอา
ไม่มีผี
คุณนาย
ไม่
แกสองคนเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ก็ฉันเห็นจริงๆว่าฉันเห็นมัน
ไปไปจะไปไหนก็ไปเลยไป
คุ
ไป
ณนายพูดกลางอย่าพูดเป็นภาษาอื่นเลย ก็ผมเห็นผีจริงๆฮะ
ผีที่ไหนเราไม่มีไป
ตกลงคุณนายจะปราบผีใช่ไหม อ๋องั้นผม
เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเองไป
โอ้โหจัดการแน่นะ
เหรอ คุณนายของหลวงพ่อรวยมาเปล่า
แล้วฉันไม่เรียกไม่ต้องออกมานะ
ไม่ออกรับรองได้
ผมไม่ออกรับรองได้ไม่ออก
ถึงเรียกก็ไม่ออกครับ
เฮ้ยตกลงหน้านู้นหรือหน้านี้น่ากลัวกว่ากันวะ
พ
ตาคุณนายกับตาตรงนั้น
ไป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 ได้แล้วไป
อกัน
เอ๊ะทำไมคุณนายตาโบ๋อะ
ไปคุณนาย
จริงๆนะคุณนาย
เออไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกไปไปไหนก็ไปไป
โอ้คุณนายเลิกเท้าเอวแล้วเลิกไม่เท้าเอวแล้วคุณนาย
เฮ้
เมื่อ นั้น
นางจำแลงเอ่ยแกล้งทำเอ่ยหาเห็นเธอไหม
เอ่ยลำนำคำร้องทำนองใน
ส่งสำเนียงเสียงสายหากไวจริงชา
โอ้เวรกรรมเอ๋ย ทำไว้ เอ๋ยชะไหนหนอ
มาสืบสอ ส่งให้ ต้องไร้คู่
ส่วนใครใคร เขาก็มี เ ที่ชื่นชู
เราต้องอยู่ ผู้เดียว เปลี่ยวเอง
ดวงบุลัน เอ๋ยพันแสง เอ๋ยยังแฝงไกล
ถึงกระไรเอ่ยเช้าเย็น ได้เห็นหน้า
แต่ตัวเรา เฝ้าอับ เ ลับใน นา
อนิจจา อนิจจากรรมเอ่ยกรรม เอ่ยช้ำใจ เอ่ย
น้อง
เอ่ย น้องรัก
ขอรับคุณพระนายกับผมมาแล้วขอรับเชิญคุณพระนายมาทางนี้ครับกระผมมีสมุนไพรมาแนะนำคุณพระนายครับนี่ครับ
สมุนไพรอะไรฮะ
นี่ครับ ใบกระท่อมครับกินแล้วก็ปรี้กระเป๋าครับขอประทานอภัยครับนี่ครับใบกระท่อมครับขอรับคุณพระนายเลยครับกินแล้วฟิตฟิตเปรี้ยปึงปังดึงดังดึงดังเลยครับ
เมื่อกี้ฉันพูดว่าไง
พูดว่าไงครับ
ไม่เรียก
ใครไม่เรียกใคร
ฉันไม่เรียก
อ๋อไม่ได้เรียกครับ
ไม่ต้องออกมา
อ๋อไม่เรียกกับผมไม่ต้องออกมา ว่าไม่รู้กับผมเป็นห่วง
แล้วนี่อะไร
ใบกระท่อมครับ
ใบกระท่อม
เด็ดมาใหม่ๆมาให้คุณนายสดๆเลยครับ
ใช้ทำยังไงเนี่ย
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเด็ดเด็ดฉีกมาก่อนครับ
เคี้ยวอ๋อเด็ดฉีกใช่ไหม
ฉีกนั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละอย่างนั้นแหละครับม้วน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 ครับ
อ๋อ ม้วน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 
แล้วก็ใส่เข้าปากเคี้ยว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 เลยครับ
อ๋อใส่เข้าปากเคี้ยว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 
ใช่ครับ
อ่ะเอากลับไปกินเองเลย
โอ้
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เรียกไม่ต้องออกมา
โอ้ไม่เอาครับ
ไม่เอาไป
โอ้แม่เนาะ
ไป
ไหนก็ไม่เอาไม่เอา
ฉันบอกแล้วไงไม่เรียกไม่ต้องออกมา
ครัวซองเอาไหมครัวซองเอาไหมครับ ไม่ออกไม่ออกแล้วครับไม่ออกแล้วครับ
น้อง เอ๋ย เอ๋ย น้องรัก เสียริลัก เลิศล้ำ เสียริ ลัก เลิศล้ำ เอ้ย เลขา ช่าง ไม่กลัวผีสาง เอ้ยกลางพนา กระไรกระ มาอยู่ กระไร กระ มาอยู่ แต่ ผู้เดียว พี่
จะช่วยน้องรักเอ่ยพี่จะช่วยน้องรัก ชักชิงช้า เอ่ยชื
คุณนาย
่น
คุณนายคุณนายครับคุณนายครับเกิดเรื่องแล้วครับเชิญครับคุณนายครับ โทรศัพท์มาครับ โทรศัพท์มา หัวหมู่ประกรณ์พรพิสุทธิ์โทรมาบอกว่าปลัดทัพมีผีเข้าอยู่ครับ ให้คุณพนายไปดูด่วนเลยครับคุณพนายครับ
แค่หัวหมู่ประกรณ์ก็ปราบได้ทุกอย่างแล้ว
โอ้โหไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอกครับเชื่อครับ
แล้วนี่ออกมาทำไมเนี่ยฮะ
ก็หัวหมู่ประกรณ์พรพิสุทธิ์โทรมาบอกว่ามีคนผีเข้าอยู่ในกองทัพครับสั่น ให้คุณพนายไปดู
แกคุยเองเลย
ฮะฮัลโหล
เออคุยเองไปเลย
ฮัลโหล ก่อนเหรอ มึงอย่าโพสตู้
เล่นเองนะ
อะไร
ฉันไม่หารนะ
ใครอะ
เรียกอะไรเมื่อกี้
ก่อนเหรอ เอ็ง
ฉันไม่เกี่ยวนะ
โทรมาไหมอะ ใครผีเข้าเหรอ อย่าเอาคุณนายโทร
ฉันไม่คุยฉันไม่คุยใครโทรมาใครโทรมา
เอามีไล น์ ไม่ไปกูด่า ไม่ไปกูด่า
ฉันติดธุระติดพันอยู่
เดี๋ยวคุณนายพูดว่าไงนะติดพันเลยเหรอ
เดี๋ยว
ฮะติดธุระติดพันเลยเหรอ ฮะ
นี่ ฉันว่าแก ไปรับโทรศัพท์ดีกว่า
หัวหมู่ประกรณ์โทรมาจริง
อ่ะแกคุย
อะไรวะ ไว้จับอะไร ดีป่ะเอาไปก่อนชิบหาย มันถามว่าเยาวราชไปไหน เอาไม่รบกวนคุณนายแล้ว
ฉันพูดแล้วพูดอีกเนี่ยบอกว่าฉันไม่เรียกไม่ต้องออกมา
ก็มันมีธุระจริงๆอ่ะ แล้วคุณพนายจะไม่ให้ออก คุณพนาย
ไปได้ยัง
ไป ขอรับไปขอรับ
ไป
ไปก็ได้ฮะ
เอ่
ไป
ย
ไปเดินลงไปให้สุดนั่นน่ะ
เอ่ยชักชิงช้า เป็นเพื่อนแก้วเอ้ยแววตา เป็นเพื่อน แก้ว แววตา ใน ป่าเปลี่ยว อย่าค้น คม ก้มหน้า ไปท่า เดียวเชิญเลี้ยว พักตรา เชิญ แม่เลี้ยว พักตรา มา พาที
เมื่อ เอ่ย นั้นเอ่ย
นางจำแลงเอ่ยแกล้งทำเอ่ยเป็นเดินนี
คอนค้มก้มหน้าไม่พาที
เด็ดได้มาลีแล้วเดิน ด
พระไวยเข้าใกล้นางพลางร้องยอก
ม ที่ขอดอกเธอที่หอในผ้าห่ม
แม่งามพร้อมหอม กลิ่นมาตามลม
ขอพี่ชมพอชื่นอุราเรียม
เอ่ยเมื่อ เอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น
นางแปลงแกล้งทำเป็นอายเน
ฉันีชาวป่าวาสนาไม่เทียบเทียม
ยม จะนุ่งเจียมห่มเจียมไปตามเมื่อจน
แต่เกิดมาธานีอยู่ที่ไหน
ยังมิได้เข้าไปเรียกเมื่อเหยียบท่า
ไม่สำอางร่างเอี่ยมต้องเจียมตน
นอน ชาติปัดหรือจะปนกับเพชรพราย
หม่อมเชื่อหงหรือจะลงด้วยกากาก
มองเหมือนนาคชมพูนุชเนอเห็นสุดเนอไม
จะมาป้นสังกะสีมีราคา
ลึกแล้วนายจะมาล่อให้ลง ล
เอ่ยชมเอ่ยชมชะแลมช่างเน็บแนมแนบชิด
ง
สนิทสนมแม่ดวงแก้วแววตา อย่าพระรมจะขอชมเชยชื่น ทุกคืนวันเป็นความจริงมิ่งเมีย หามีไม่จะมอบจิต มอบใจ ให้จอมขวัญจะถนอมกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงกันจนชีวันพี่จะมวย ด้วยนารีพรางขยับจับผ้า สบายบางขอจูบปรางน้องนิด อย่าบิดหนีแม่ดวงแก้วแววตา จงปราณีจะเบื่อหนี น่วงหนัก ชักชาใหญ่
คราว นั้นวันทองมองดูลูกเห็นดูถูกข่มเหงหาเกรง ไม่ นางจึงบอกความจริงทุกสิ่งไป แน่พอไว้ข้านี้คือมาร ดาแม่รู้ว่าอไว้จะไปทับ ศึกคราวนี้ลึกลับเป็นหนักหนา ห่วงด้วยลูกแก้วแววตา จึงตาม มาบอกเจ้า ให้เข้าใจ อย่า ทนงองอาจนั่งลูกรักแม่จะอยู่ช้านักก็ ไม่ได้ แล้วพลาดแพลง แปลงกายกลายไป เป็นปีศาจโรมไล พระไวย มา
แม่ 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 แม่จ๋า